รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย HD ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM และทางเคเบิลทีวี 4Z ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ ดร.สาธิต ปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติครั้งที่ 14 พุทธศักราช 2564 ก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 สู่ทศวรรษแห่งการปฏิรูประบบสุขภาพ ณ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้นวัตกรรมและเทคโนโลยี รวมทั้งความสำเร็จในการขับเคลื่อนนโยบายและกฎหมายด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม ตลอดจนสร้างกระแสสังคมให้เกิดความตระหนักและมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมเพื่อประชาชนสุขภาพดีต่อไป
อ๋อเป็นการประชุมเชิงวิชาการประจำปี 2564 นะครับที่ ก็จัดขึ้นทุกปีนะครับแล้วก็ปีนี้มีความ พิเศษในหัวข้อแล้วก็มีการได้มอบรางวัล ให้กับ ทั้งบุคคลและก็องค์กร ที่ได้รับรางวัลนะครับ จาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ซึ่ง ปีนี้อาจจะไม่ได้ไปรับรางวัลจากพระหัตถ์แต่ว่าก็จะเป็นการเสนอชื่อเพื่อรับรางวัลนี้นะครับ เป็นพระราชทานเหรียญลงมาพร้อมเงินรางวัลนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลก็คือ ในประเภทบุคคลนะครับก็คือเป็นผู้บริหารระดับประเทศก็คืออาจารย์ศาสตราจารย์นายแพทย์ ประสิทธิ์วัฒนาภานะครับคณบดีแพทย์ของศิริราช ที่สองก็ผู้ชนะเลิศบุคคลอีกท่านหนึ่งก็คือนายแพทย์เมธา เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลอุดรธานี และองค์กรก็เป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับที่เป็นรางวัลในระดับองค์กร สำหรับเนื้อหาของการประชุมเชิงวิชาการในวันนี้ก็พูดถึงเรื่องการ สู้กับสถานการณ์โควิด -19 นะครับที่เรากำลังขับเคลื่อนโดยทั้งกรมอนามัยนะครับแล้วก็การร่วมมือร่วมใจกันในส่วนของการที่จะขับเคลื่อนการแก้ไขสถานการณ์โควิดนะครับก็จะมีคนเข้าร่วม ประมาณ 1,000 คนนะครับทั้ง onsite ออนไลน์นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนและแบ่งเป็น section ในการที่จะกำหนดหัวข้อในแต่ละเรื่องในการพูดคุยกันนะครับก็เวทีนี้ก็จะนำไปสู่การ ได้ ข้อมูลในเชิงวิชาการแลกเปลี่ยนกันอย่างกว้างขวางนะครับแล้วก็จะนำไปใช้ประโยชน์ โดยเฉพาะในสถานการณ์โควิดที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้ครับ
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ